เจ้าพลาดแล้วเด้อขายอยู่หลังห้านเสียงวิหคติ
หมาเอ้ย
อีหมาเอ้ยคือโอ๊ย
แต่ด่าอยู่ในโทรศัพท์
เจ้าเจ้าว่าแห้งไปนั่น
ยังหมูเว้น
ไม่มีทางเลือก
ยังหมูเว้นให้เขานั่งคู่เลยบ่
ไม่ใช่มันไหม้เลย
ให้เขานั่งคู่กัน
ไปซื้อมาตลาดไหนก่อนนี่
หลังเวทีจ้า
รถคันขาวครับ
หลังเวทีหรือหน้าเวทีก็มันกับผสมก้นขายแหกคน
พอหนูเสียนักดนตรีเขาไปนอนอยู่หันไหม
ไม่ปะนี่แม่นพ่อแม่แม่มึงสิกินได้ยุติ
คันขาวคันขาว
มันคือไผปะนี่
ฮะ
มันคือหน้าไผ
พอคันเขียวเขาสิเป็นซ่อม จะบอกเขาไปหน่อยนึงนะแต่ว่า คือโดยปกติอะ ครับเขากำลังจัดบอกเขาอยู่นั่น
มันคือไผบอกไป
คือไผ่บ่เกี่ยว
เขาบ่มี หม่องนั่ง
คือไผ่บ่เกี่ยวแต่ว่าบอกเลยว่ามัน
เพราะว่า
เพราะว่า
เล็กน้อยคือกลางคืนเขามีหม่องนอนอยู่แล้วนะ
คือกลางคืนเขา มีหมองนอนอยู่แล้ว
มาเรียน เล็กน้อย
มัน
คอนวอยเขาต้องนั่งคู่ไปเลยจังซี่แหม
ต้องนางคูไปเลย เนี่ย ตูดไก่เนี่ย
จัดการในนู้นนะ
ตัวจัดการให้หนูแน่
เพราะว่า คือ ปกติคอนวอยมันต้องไปนั่งรถคอนวอยแม่นบ่แต่นี่คอนวอยมานั่งรถอันบัสก็
ไม่จะไปเปรียบเทียบหยุดหยุดเดี๋ยวหยุดอยู่ตรงนั้น
เนี่ย
คือแบบ
นี่
เขาสินั่งคนละเบาะคนละเบาะใช่ไหม
มันผสมคนขายเหตุคน มันใหม่ครับปะนี่เนี่ยมึงสมควรทิ้งจะหนู
แล้ว เขาเฮ็ดงานอันกลางคืนจังซี่แหมเขาเลยบ่หัน
มึงสมควรทิ้งมึงจะมาขายให้คนได้ยังไงผู้บริโภคเขาจะเป็นอะไรเขาจะเป็นอะไรเขาก็เป็นมะเร็ง
เขาเลยจัดคนละเบาะคนละเบาะ จัดให้
ที่สำคัญนี่แม่ผู้ซื้อนี่ไม่เอาให้นางไม่นี่
แม่นครับ
ผู้ซื้อปากก็บ่ออกลูกกล้ากินไหมลูก
ขั้นขาวคือรถ
ไหวไม่ได้ลูก
พ่อไปก่อน
มันใหม่โพดพิจารณาไหมแน่คนขาย
เดี๋ยวจะค่อยว่ากันไหม
จะคอยว่ากันไหม นั่นแหละ
โห
ฮัลโหลเอา เนี่ย
เดี๋ยวฉันแป๊บนึงเดี๋ยวฉันบอกจบแล้ว
นี่ฟังนี่เนาะลูกค้ากันสิเดียวเห็นเนาะ
อืม
เพราะตาเขา เพราะตาเอา
เอาบอกจอม ต้องบอกจอมไปจัดอันนี้หน่อยคอนวอย
โพสต์ด่าไป
เพราะตาเขาจัดเดี๋ยวคอนบอยโอ้ย
แล้วเดียวกัน
แกไปพ่อพูดได้เพียงโทรศัพท์อะไร เพราะตาเขาจับขึ้นมาปะเขา
ฉัน
ก็บ่เห็น
บอกจอมได้บอก
ฉันบอกบักจอมแล้วว่า
กูเมื่อย
คือ คนสื่อน่ะเขาเห็นฟังนี่เห็นปะ
ฉันบอก
เพ
หัวหน้างานเขาแล้ว
ราะเขาบอกหัวหน้างานให้คือเขา แม่คุยโทรศัพท์กับใคร
คุยเรื่องเขาง่ายง่ายกัน
เรื่องงานบ่
รถ
สำคัญบ่
ฮะ
สำ
สำคัญตัวเรื่องไม่มองนั่ง
ตีเอาไปอย่างสำคัญนะบอกด้วยนี่ พ่อเขาอวยปินท่านนี่มาแบบบ่
ฉันบอกจอมไปจัดการแล้วฉันบอกหัวหน้างานไปจัดการ
มันดำมันสิกินได้จังไดออกมาหอดผู้ใดสิกล้ากิน
กล้ากินแล้วเป็นโรคเป็นภัยนะ
โอเคแป๊บนึงเด้อ
เอาไปอีผู้ขายกินบ้างดูมันกล้ากินบ่อย่าเอาเปรียบผู้บริโภคได้ไหม อย่าเอาเปรียบผู้บริโภค
มึงเยี่ยมมาก
มึงเยี่ยมากที่
ผู้บริโภคเหรอ
ฉันได้เล็กหน่อยมึงรู้จักว่า
อันไม่อันนี้คือพูดตามมันเสียงมันเข่าหูมันเลยบ่มีสมาธิบ่สมควรที่จะปล่อยให้ตูดไก่ออกมาเป็นแบบนี้ผมเป็นคนมากินตูดไก่ที่สุด เจ้าพลาดแล้วเด้อขายอยู่หลังห้านเสียงวิหคติ
หมาเอ้ย
อีหมาเอ้ยคือโอ๊ย
ไว้
แต่ด่าอยู่ในโทรศัพท์
เจ้าเยอะว่าแห้งไปนั่น เนี่ย แม่ต้องพัฒนาเจ้าของนะครับเหตุแบบนี้มันบ่ถือมันดำครับขวดมันเป็นไม้หนึ่งไม้เดียว
ให้เขานางน้ำกันให้เขานางน้ำกัน
ให้เขานางน้ำกันเข้าใจบ่ ตูดไก่เนี่ยให้เขานางน้ำกันคือมันดำฝั่งหนึ่งนี่ถ้าอยากขายให้ตัดออก
เออ
หากรรไกรมาหนีบมองดำๆนี่ออก หนีบออกให้เบิร์ดทั้ง3อันเลยอย่าให้มันมีแบบนี้แบบนี้มันไม่ดีต่อสุขภาพมากผู้ใดกิน
เวลากูบอกให้กูมาฟังนะอีกล้วย
กระบอกฟังกูอีควายกู บ่บอกเมย์มา ตามนั่นเด้อตูดไก่เด้อ อย่าเห็นอีกอันเห็นแล้วนั่นคือตีมีความรู้สึก
กูด่าในโทรศัพท์แหม
คือตีร้านก็ได้โทรศัพท์คือตีตะนิดตะนิดแหละว่าร้านใดร้านเจ้าของมันต้องตะนิดแน่แหละดำปื้อปานนี้มันจะกินได้แม่มาจากไหน
ด่ากูนี่
ให้แม่มันจะกินได้ กูถามดู
เออ